พวกเราคงรู้จักอาจารย์ดีนะฮะอาจารย์ Sittichai Seangatith นะครับ อาจารย์สอนพวกเรามาตั้งแต่ Mech of Mat แล้วนะครับ ในรายวิชานี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ Lecture นะครับเราจะมี Lecture Note นะครับ Lecture Note ตัวนี้อาจารย์ก็ได้ส่งเข้าไปที่ Facebook กลุ่มนะครับขอให้พวกเรา ได้ไปเข้ากลุ่มนั้นนะครับ ซึ่ง อาจารย์เองนะฮะคงต้องปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการ Facebook กลุ่มนะเป็นใช้ในการสื่อสารกับพวกเรา ส่วนที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหา เอกสารประกอบการเรียนอาจารย์ได้เปิด Google Classroom แล้วก็ทิ้ง ตัว Class Code ที่ใช้ เข้าเพื่อที่จะเข้า Google Classroom ทิ้งไว้พวกเราแล้วนะครับ ฝากพวกเราเข้าไปดูด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราจะมีเอกสารทั้ง เอกสารที่ใช้เรียนและเอกสารทำคู่มือแลบอยู่ใน ทั้งสองแหล่งเรียบร้อยไปแล้วนะครับ โดยวัตถุประสงค์ของรายวิชานี้นะครับ พวกเราได้เรียนเรื่องของกลศาสตร์นะครับในวิชา Static จากนั้นพวกเราได้เรียนนะครับเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติของวัสดุไปบ้างแล้วในวิชา Mech of Mat นะครับ ในวิชา Material Testing เราจะว่าด้วยการทดสอบวัสดุ นะครับบนพื้นฐานของข้อกำหนดยกตัวอย่างเช่นของมาตรฐานอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเรียกว่ามอกนะครับ ทีนี้พวกเราได้มีโอกาสทำจริงแล้วนะครับ จะทดสอบวัสดุจริง ซึ่ง ตัวคุณสมบัติของวัสดุนะครับที่เราได้จากการทดสอบนะครับ เราคิดว่านักศึกษาทุกคนจะต้องคุ้นเคยกับมันนะครับ แล้วก็เข้าใจ แปล ข้อมูลต่างๆที่ทดสอบได้ นำมาเขียน Stress Strain Diagram ได้ เข้าใจลักษณะการวิบัติ สิ่งนี้สำคัญมากเหตุผลเพราะว่าถ้าเราเห็นวัสดุมันพัง เราสามารถจะไปเชื่อมโยงกับการวิเคราะห์ออกแบบโครงสร้าง เราจะได้มีตระหนักสำนึกว่าเราจะวิเคราะห์ออกแบบโครงสร้างไม่ให้วัสดุเกิดการพังอย่างที่เราเห็นในแลบ นะครับ เรื่องที่2ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่พวกเรานะจะต้องมี skill หรือทักษะ ที่จะต้องทดสอบวัสดุ ต่างๆได้ นะครับ เมื่อเรา เป็นวิศวกร เราควรทดสอบคอนกรีตได้ เราควรทดสอบเหล็กได้ เราควรรู้ว่าคอนกรีตส่วนใหญ่ใช้รับแรงอัด เพราะฉะนั้นคอนกรีตมักจะถูกทดสอบโดยแรงอัด ขณะที่เหล็ก มักจะถูกใช้เสริมในคอนกรีตเสริมเหล็กรับแรงดึง เราก็มักจะทดสอบเหล็กที่เป็นเหล็กลำดึง เมื่อทดสอบได้นะฮะในข้อสอบนะครับ อาจารย์หวังว่าพวกเธอนะครับจะนะครับเข้าใจในการที่จะตีความหมายผลการทดสอบนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญ สุดท้ายครับ หวังว่าพวกเราจะมีความคุ้นเคยกับมาตรฐาน นะครับและข้อกำหนดเกี่ยวกับวัสดุ ยกตัวอย่างเช่น เหล็ก ซึ่งเป็นวัสดุควบคุม จะต้องมีมอก.กำหนด มอก.ที่ใช้กำหนดเหล็กเบอร์อะไรปีอะไรพวกเราควรทราบ เช่นเดียวคอนกรีตผสมเสร็จ บริษัทยกตัวอย่างเช่น CPAC หรือว่าบริษัท นกอินทรีก็จะต้องผลิตคอนกรีตให้เป็นไปตามมาตรฐานและข้อกำหนดดังกล่าวไม่เช่นนั้นผิดกฎหมาย สิ่งเหล่านี้พวกเราจะต้องเอามาเป็นตัวกำกับโดยเฉพาะเมื่อรันที่เราคุมงานก่อสร้าง สิ่งที่เขาขายให้เราทั้งเหล็กทั้งคอนกรีตจะต้องเป็นไปตาม standard และเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด โอเคนะครับอันนี้เป็นภาษาไทยนะฮะให้พวกเราอ่านกันได้นะครับถัดมาฮะแล้วเนื้อหาวิชานี้ว่าด้วยอะไร เนื้อหาวิชานี้นะครับในตัวตั้งต้นเราจะพูดถึงเรื่องการเขียนแลบเดี๋ยวอาจารย์จะจบบทที่1ให้พวกเรานะได้รับรู้รับทราบถ้าพวกเราอยากจะได้ตัวอย่างแลบนะฮะมีตัวอย่างแลบที่วางอยู่ข้างห้อง TA จำนวนมากพวกเราถ้ามีโอกาสนะฮะกลับมามหาลัยหลังสงกรานต์นะฮะมาหยิบไปใช้นะครับเป็น ตัวอย่างในการทำแลบกันนะครับ เรื่องที่2ครับเมื่อทำการทดสอบเราจะมีเรื่อง ข้อมูลที่ได้จากการทดสอบข้อมูลจะประกอบด้วยแรงข้อมูลอาจจะประกอบด้วยระยะยืดนะข้อมูลอาจจะประกอบด้วยกำลังรับแรงอัดสูงสุดกำลังรับแรงดึงสูงสุดเราจะนำมาวิเคราะห์ฮะปกติวิเคราะห์ที่สำคัญก็คือการหาค่าเฉลี่ยและการหา standard deviation นะครับอันนี้อาจารย์ขอให้พวกเราเข้าใจ ตรงนี้อย่าง ลึกซึ้งนะครับเพราะว่าในวันที่เราเรียนเมื่อตอนที่เป็นเด็กเราอาจจะไม่ได้ ใช้การวิเคราะห์ Data มากนักตอนนี้เราพบกับของจริงแล้วนะครับ ถัดไปบทที่3เราจะว่าด้วยขั้นตอนการทดสอบซึ่งในขั้นตอนการทดสอบนั้นนะครับเรารู้ว่าโครงสร้างเราอาจจะโดนแรงดึงนะเดี๋ยวเราจะพูดถึงขั้นตอนการทดสอบแรงดึง นะครับโครงสร้างเรารับแรงอัดเราจะพูดถึงขั้นตอนการทดสอบแรงอัดมี 1 2 3 4 5 อย่างไร เราจะพูดถึงขั้นตอนการรับ การทดสอบ วัสดุรับแรงดัด เราพูดถึงการทดสอบวัสดุรับแรงบิดนะครับแต่ละการทดสอบก็จะมี procedure หรือว่าขั้นตอนการทดสอบซึ่งแตกต่างกันซึ่งเดี๋ยว PTA ซึ่งประจำแต่ละ lab จะเป็นคนอธิบายให้พวกเราเข้าใจ หลังจากพวกเราทำการวิเคราะห์โครงสร้างเป็นเข้าใจขั้นตอนการทดสอบเราจะได้ เรื่องที่4ครับ พฤติกรรมทางกลของวัสดุ นะครับ คอนกรีต รับแรง แล้วก็เกิดการ แตกหักแตกร้าวแตกต่างกับเหล็ก ที่รับแรงแล้วจะเกิดการคลากก่อนที่จะเกิดการแตกหักแตกร้าวอย่างนี้เป็นต้น นะครับพวกเราเรียนเรื่องนี้ละในบทที่3ของ Make of Mat วัสดุก็จะแบ่งเป็น2ประเภทถ้าคอนกรีตก็จะกลายเป็นวัสดุเปราะ ขณะที่เหล็ก ซึ่งเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้สูงก่อนที่จะวิบัติก็จะกลายเป็นวัสดุเหนียว นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเราจะนำไปใช้ในการออกแบบด้วยวิธีการออกแบบซึ่งแตกต่างกัน ครับมาถึงบทที่ 5 เราพูดถึงลักษณะพิเศษของการทดสอบแต่ละทดสอบ ยกตัวอย่างเช่น คอนกรีตที่อาจารย์บอกว่าทดสอบรับแรงอัดนั้น ตัวอย่างทดสอบคอนกรีตโดยส่วนใหญ่จะมีลักษณะค่อนข้างใหญ่เป็นลูกปูน ขนาด เส้นผ่าศูนย์กลาง 150 มิล สูง 300 มิล นะฮะการทดสอบคอนกรีตเข้าสู่เครื่องอัดผ่าน จุดศูนย์กลางคอนกรีต ห้ามเยะไม่เช่นนั้นจะมีโมเมนต์เกิดขึ้น เช่นเดียวกับการทดสอบเหล็ก ตัวอย่างทดสอบเหล็กจะเล็กเส้นผ่าศูนย์กลางก็แล้วแต่ขนาดของเหล็กนะ10 มิล 20 มิล 25 มิลนะครับใหญ่สุดก็ 40 กว่ามิลนี่ถือว่าใหญ่มากนะฮะแตกต่างกับคอนกรีตซึ่งมีขนาด 150 มิล แรงดึงนะครับโดนตัวอย่างทดสอบจะต้องถูกจับให้แน่น ตากระอัดฮะอัดนี่มันกดลงไปขณะที่ดึงมันต้องแยกออกจากกันเพราะฉะนั้นการจับตัวอย่างจึงมีความสำคัญมากในส่วนของ การทดสอบแรงดึงนะฮะอยากให้พวกเราเข้าใจลักษณะพิเศษเหล่านี้แล้วเวลาทำการทดสอบก็ให้ความระมัดระวังกับมันอย่างดี จากนั้น หลังจากที่เราเข้าใจคุณสมบัติของวัสดุแต่ละชนิดแล้วเรื่องหนึ่งที่ความสำคัญเรื่องของคุณสมบัติของวัสดุทางวิศวกรรมยกตัวอย่างเช่นเหล็ก เราจะต้องรู้อะไรครับมาตรฐานการออกแบบของเหล็กต้องกำหนดจุด crack และ yielding กำหนดจุด ultimate หรือจุดประลัย กำหนดเรื่องของ modulus of elasticity กำหนดเรื่อง percent elongation มก.จะกำหนด4เรื่องนี้วัสดุเหล็ก ยกตัวอย่างเช่นเหล็ก SD 24 นั่นหมายความเหล็กนั้นจะเป็น Standard Deformed Bar ขนาดอะไร ขนาดที่มีจุด yielding 2,400 กิโลกรัมต่อตารางเซน เราไปซื้อเหล็กเราจะต้องดูสิ่งเหล่านี้มิฉะนั้นเราอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนนะวัสดุที่เราจะสนใจนอกจากเหล็กเราจะมีคอนกรีต ยังมีอิฐ นะครับยังมีไม้ยังมีอลูมิเนียมนะครับซึ่งมีความสำคัญในการที่ใช้ในงานวิศวกรรมโยธาทั้งหมด คอร์สนี้ก็จะแบ่งออกเป็นครึ่งๆนะครับเราจะมีเลคเชอร์นะครับแล้วนำไปสู่การสอบ นะฮะซึ่งเป็น 50% ในส่วนของการเข้าแลบการเขียน report ก็จะ 50% การตัดเกรดนะครับ 85 ถือว่า A ต่ำกว่า 55 ก็จะติด F นะครับ การเข้าเรียนเทอมนี้เป็นเทอม ที่ไม่ปกติเพราะฉะนั้นกฎกติกาเกี่ยวข้องกับการเข้าเรียนเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับแต่สิ่งที่พวกเราจะต้องให้ความระมัดระวังคือเรื่องของการสอบนะครับอาจารย์จะพยายามแบ่งการสอบเป็น2ครั้งเพื่อที่จะลดภาระพวกเรานะครับโดยจะสอบ midterm อาจจะนอกตารางขณะที่สอบ final เนี่ยคงจะต้องเข้าไปสอบในตารางนะครับแล้วอาจารย์จะพูดถึงเรื่องสอบอีกครั้งหนึ่งเลยเถอะวันหลังนะครับ กระดาษที่ใช้นะฮะอาจารย์อัปโหลดขึ้นไปทั้ง Facebook Group แล้วก็ทั้ง ตัว Google Classroom แล้วนะฮะพวกเราโดดมาใช้แลบทุกอันจะทำผ่านกระดาษอันนี้ ปฏิบัติการมีค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราเปิดหลังสงกรานต์มาปฏิบัติการ 1 กับ 2 จะทำร่วมกันนะฮะคือการตรวจสอบห้องปฏิบัติการกับการหา Poisson ratio ของยางนะครับ จากนั้น จะมีแลบที่ 3 เกี่ยวข้องกับการทดสอบการดึงของทั้งเหล็กและเหล็กหล่อเหล็กเป็นเหล็กเหนียวเหล็กหล่อเป็นเหล็กเปราะนะครับ จะได้เข้าใจว่าสองสิ่งที่ต่างกัน จากนั้นทดสอบแรงบิดนะครับ เราก็มีทั้งเหล็กนะซึ่งเป็นวัสดุเหนียว และก็เหล็กหล่อซึ่งเป็นวัสดุเปราะ จากนั้นจะเป็นการทดสอบแรงอัดของไม้ ไม้มีเสี้ยนนะฮะเราจะทดสอบแรงอัดของไม้ทั้งในแนวขนานเสี้ยน และแนวตั้งฉากกับเสี้ยน เธอจะพบว่าพฤติกรรมทั้งสองด้านนี้ไม่เหมือนกัน <coughs> จากนั้นเราจะทดสอบแรงกดอัด แรงดัด และการดูดซึมของอิฐนะครับ แล้วก็ตามด้วยการทดสอบคอนกรีต การทดสอบไม้ เป็นการดัดนะฮะ จากนั้นเราดัดเหล็ก ดัดเหล็กหล่อนะฮะ จากนั้นเราทำการเฉือนนะฮะ ทองแดงอลูมิเนียม เราคงไม่ได้เฉือนเหล็กนะฮะเต็มนี้ จากนั้นเป็นการเฉือนไม้ การคงดอกของเสาเหล็ก แล้วก็การทดสอบการลานะครับ ส่วนเรื่องของ Lab Schedule นะครับ พวกเราจะมี Lab Schedule ที่จะมีการสลับสับเปลี่ยนกันไป อาจารย์จะแบ่งกลุ่มพวกเรา ออกเป็นทั้งหมด 6 กลุ่มนะครับ มีชื่อ WA1 WB1 ในกลุ่มที่ 1 WA2 WB2 กลุ่มที่ 2 WA3 WB3 กลุ่มที่ 3 WA4 WB4 กลุ่มที่ 4 WA5 B5 กลุ่มที่ 5 แล้วก็กลุ่มที่ 6 นะครับ ในสัปดาห์แรกหลังจากเปิดสงกรานต์นะฮะเราจะ run lab 1กับ lab 2พร้อมกันไป นะครับ จากนั้นสัปดาห์ถัดไปนะฮะเราจะเริ่มทำ lab โดยที่กลุ่มที่ 1 จะ run lab 3 กลุ่มที่ 3 และ 4 จะ run 13 และกลุ่ม 5 6 จะ run lab ที่ 5 นะครับ จากนั้นเราก็จะ run lab ตามกรอบตรงนี้ไปนะฮะตามจำนวนครั้ง week นี่คงไม่ใช้ไม่ได้แล้วล่ะนะฮะเป็นการเข้าแลบครั้งที่ซะมากกว่านะครับ ซึ่งให้เรา follow นะฮะตารางนี้นะครับเป็นสำคัญนะครับ กลุ่มที่1นะฮะตามแถบสีเหลืองนี้นะครับ เราจะมีลำดับนะฮะการทำงานแบบนี้กันนะฮะกลุ่มที่ 2 ก็ตาม แถบสีเขียวนะครับ ให้พวกเราตามนี้นะครับ ตอนเข้าแลบนะครับ ทุกคนขอให้แต่งตัวสุภาพอยู่ในชุดปฏิบัติการแลบนะฮะการเข้าห้องแลบก็ขอให้อย่า late นะฮะให้เสร็จภายใน 10 นาทีนะฮะในช่วงแรก ซึ่งเธอจะต้องใช้เวลานั้นในการที่จะเซ็นชื่อเข้าแลบแล้วก็ส่ง รายงานนะครับ การอยู่ในแลบก็ขอให้สุภาพไม่ส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นนะครับทำทุกอย่างอย่างเหมาะสมนะครับ สิ่งที่สำคัญคือ แลบแต่ละแลบจะมี 10 คะแนน จะมี 1 คะแนนสำหรับการควิสก่อนทำแลบเพื่อที่พวกเราจะได้เข้าใจเรื่องของทฤษฎีพื้นฐานขั้นตอนการทำปฏิบัติการนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเลยอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดไปนะฮะปฏิบัติตามคำแนะนำของอาจารย์ PTA นะครับอย่างเคร่งครัดทำความสะอาดเครื่องมืออุปกรณ์ทุกชิ้นก่อนห้องปฏิบัติการก็จะออกไปนะครับนักศึกษาจะต้องส่งรายงานครั้งก่อนหน้านี้นะครับ ในเวลาก่อนเข้าแลบอาจารย์หมายถึง 10 นาทีที่อาจารย์พูดถึงในข้อ 2 นะครับ อื่นๆนะฮะตรงนี้เธอศึกษาเองได้นะครับ อาจารย์โชว์รูปนี้ให้เธอเห็นว่าทุกวันนี้ ตึกที่อยู่ในเอเชีย ทั้งดูไบทั้งไต้หวัน ทั้งปิโตนันนะครับ มีความสูงสูงกว่าตึกในโลกตะวันตก เช่น เซียร์ทาวเวอร์ที่อเมริกานะ Empire State ที่นิวยอร์กนะครับและที่ลอนดอน นั่นหมายความว่าความเจริญรุ่งเรืองนะตอนนี้มุ่งสู่ เอเชียค่อนข้างเยอะ ส่วนเรื่องที่หารือกันวันนี้คงยังไม่มีนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วตรงนี้เราจะใช้ในการจัดแลบร่วมกันนะเนื่องจากยังไม่มีแลบซึ่งจะเกิดขึ้นหลังสงกรานต์นะอาจารย์ขอเลื่อนคุยตรงนี้เอาไว้ที่หลังนะครับ เอาละนะครับ กลับมาที่บทที่1นะครับ เรื่องของ การเขียนรายงานผลการทดสอบนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์หลักให้พวกเราสามารถเขียนรายงานผลการทดสอบได้อย่างเหมาะสม นะครับ มีการบรรยายเนื้อหาที่ดี เขียนสมการความสัมพันธ์รูปประกอบต่างๆ ได้อย่างมืออาชีพ อาจารย์บอกแล้วนะครับว่า มีแลบ ที่เป็นของรุ่นพี่วางไว้อยู่ข้างห้อง TA จำนวนหนึ่งนะฮะผู้ที่สนใจ พวกเราสามารถที่จะ มาคัดเลือกเล่มที่มีคะแนนเยอะๆนะฮะเอาไปเป็นตัวอย่างได้ นะครับในการเขียนรายงานสิ่งแรกที่เราต้องทำคือการเตรียมรายงานผลการทดสอบนะโดยเรียงลำดับ นะครับ มีปก มีรายละเอียดของปัญหา มีวัสดุอุปกรณ์และวิธีทดสอบ มีสรุปผลการทดสอบ มีสรุปวิจารณ์ผล และก็มีภาคผนวก นะครับ โดยปกนะฮะก็จะมีลักษณะดังรูปนะครับ เธอสามารถที่จะมาดูตัวอย่างได้โดยไม่ยากนะครับตามนี้นะครับ มีชื่อการทดลองที่ชัดเจน มีชื่อคนส่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมระบุวันเวลาที่จะส่งให้ชัด เรื่องที่2นะครับรายละเอียดของปัญหานะครับ ส่วนข้อนี้สิ่งที่พวกเราจะต้องทำคือเราจะมีคู่มือปฏิบัติการ ในคู่มือปฏิบัติการจะพูดถึงเรื่องวัตถุประสงค์ของการทดสอบยกตัวอย่างเช่น วัตถุประสงค์ของการทดสอบ การรับแรงดึงของเหล็ก นะครับ อันนั้นก็เพื่อให้เราเข้าใจ เรื่องของพฤติกรรมการรับแรงของเหล็ก ลักษณะการวิบัติ และหาค่าต่างๆที่สำคัญของเหล็กโครงสร้างได้ จากนั้นจะมีเรื่องขอบเขตการศึกษาการทดลองมาตรฐานการทดสอบการใช้ สิ่งเหล่านี้ปรากฏอยู่ในคู่มือแลบนะครับขอให้พวกเราใช้คู่มือแลบแล้วก็ ทำการเขียนขึ้นมานะครับ ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทดสอบก็เช่นเดียวกันนะครับ จะอยู่ในตัวแลบนะครับ โอเค สองเรื่องนั้น เรา ได้จากคู่มือแลบ ในส่วนของสรุปย่อผลการทดสอบ อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องทำนะฮะในส่วนนี้พวกเราจะต้องเสนอผลการทดสอบและผลการคำนวณ จริงๆแล้วเนี่ยส่วนที่เป็นผลการทดสอบตรงนี้เป็นรายละเอียดจะอยู่ที่ appendix ฮะ แต่ส่วนที่จะโชว์อยู่นี้เป็นคือสรุปยกตัวอย่างเช่น ตามที่ปรากฏตรงนี้นะมีค่าต่างๆที่จำเป็น มีกราฟนะที่แสดงผลการคำนวณนะครับ มีตาราง มีแผนภูมิ พูดง่ายๆคือมันเป็นสรุป ส่วนรายละเอียดอยู่ที่ appendix นะครับ เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วนะพวกเราทำการสรุปว่าเราได้อะไรมา ยกตัวอย่างเช่น จากผลการทดลองนะครับทำการทดลองวัสดุ 3 ชนิดคือพลาสติก ตัว glass fiber reinforced plastic และตัว carbon fiber reinforced plastic นะมีสีน้ำเงิน สีชมพู สีเหลือง โดยกราฟแนวตั้งเป็น stress กราฟแนวนอนเป็น strain ถ้าเราเห็นแบบนี้เราเห็นว่าอะไร วัสดุทั้ง 3 ชนิด นะมีพฤติกรรมการรับแรงแบบ linear นะครับจนกระทั่ง วัสดุถึงจุดสุดท้ายที่มันเกิดการวิบัติ นะครับ ลักษณะการวิบัติจึงเป็นลักษณะแบบ ทันทีทันใด นะครับ จากตารางนี้เราสรุปได้ว่า นะครับรูสีเหลืองรับแรงได้สูงสุด สีชมพูรับแรงได้รองลงมา และสีน้ำเงินรับแรงได้ต่ำสุด ส่วนความแกร่งเราจะเห็นได้ว่า slope ของสีชมพูมากกว่าสีเหลือง และก็มากกว่าสีน้ำเงิน เอาก็จัดการวิเคราะห์ค่าต่างๆที่เกี่ยวข้อง แล้วทำเอาข้อมูลเหล่านั้นมา back up ข้อสรุปของเรา นะครับ เพื่อที่เราจะได้นำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อไป นะครับ ถัดมานะครับ เราต้องเอาผลที่เราได้มาเปรียบเทียบกับค่าอ้างอิง ถ้าเราทดสอบเหล็ก นะฮะเหล็ก SD 40 ซึ่งเราคาดว่าจะมีค่า yielding stress ที่ 250 เมกะปาสกาล เราต้องอิงไปเทียบครับ เทียบกับอะไรเทียบกับมาตรฐานที่มอกกำหนด ถ้าหากมีความคลาดเคลื่อน พวกเราก็ควรจะต้องวิเคราะห์หาสาเหตุในการคลาดเคลื่อน สิ่งที่คลาดเคลื่อนอาจจะเกิดจากเครื่องมือวัดมี error เกิดจากผู้ปฏิบัติงานมี error ก็สรุปให้ชัด นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น นะข้อความที่เขียนควรมีกระทัดรัดนะครอบคลุมวัตถุประสงค์ขอบเขตการศึกษาที่เราพูดไว้ ในตอนตั้งต้น นี้อย่างสมบูรณ์นะครับจากนั้นภาคผนวกนะฮะเราแบ่งออกเป็น4ภาคภาคผนวกกรายละเอียดมาตรฐานการทดสอบที่เกี่ยวข้องตัวอย่างเช่นถ้าเธอทดสอบเหล็กเสริมคอนกรีตนะฮะเป็นเหล็กเส้นกลมเธอก็ต้องตามมอก 20-2543 จากนั้นเธอต้องโชว์ตารางผลการทดสอบที่เธอวัดได้อย่างรายละเอียดนะฮะ แล้วก็แสดงผลนะครับที่เกี่ยวข้อง นะครับ ที่เรามีมาตรฐานเต็มหมดเลยนะครับ จากนั้นเปรียบเทียบนะฮะกับคุณสมบัติที่ใช้เป็นอ้างอิงไม่ว่าจะเป็น modulus of elasticity ไม่ว่าจะเป็นจุดคลากว่าเป็น Poisson ratio การเขียนบรรยายนะฮะขอให้เราผู้เขียนบรรยายข้อมูลที่ได้การทดสอบนะฮะให้มีความสอดคล้องและสัมพันธ์กับพฤติกรรมลักษณะการวิบัติจริงๆนะฮะการเขียนจะต้องมีความกระชัดรัด ชัดเจนถูกต้องสมบูรณ์ไม่เขียนเป็นน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง การใช้สัญลักษณ์ก็เป็นไปตามมาตรฐานที่เราเคยเรียนมาในวิชาเมกอแมท การสะกดคำต่างๆนะฮะการใช้ คำการใช้เว้นวรรคย่อหน้าควรถูกต้อง จากนั้นสมการก็ดูในวิชาเมกอแมทเอานะครับ เราใช้ sigma แทน stress นะเราใช้ epsilon แทน strain เป็นต้นนะครับตารางนะฮะเขียนให้มีความชัดนะฮะระบุหน่วยระบุ หน่วยนะฮะสีชมพูนะครับระบุตัวสัญลักษณ์สีเขียวให้ชัดเจน รูปภาพประกอบเรารู้ว่ารูปหนึ่งรูปสามารถแทนคำอธิบายได้เป็น หมื่นเป็นพันคำเพราะฉะนั้นการเสนอรูปนะขอให้เสนอด้วย ความชัดเจนถูกต้องนะครับเราจะต้องเขียนกราฟโดยกราฟมือทั้งหมดไม่มีการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เขียนกราฟนะครับ กราฟที่ดีนะฮะมีคำอธิบายแกนต่างๆที่ชัดเจนมีการแบ่งสเกลที่เหมาะสมครอบคลุมจุดต่างๆที่ปรากฏนะฮะเขียนให้ชัดนะฮะแยกกันให้ชัดอันนี้ผลจากการทดสอบนะเป็นลูกน้ำนะฮะมีจุดอยู่กลาง กับ ทฤษฎีซึ่งเป็นเส้นประนะครับก็เขียนให้มันชัดเจนนะฮะ ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เรานะครับตีความต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ ในเรื่อง lab นะ lab มี10คะแนน1คะแนนเนี่ยได้ไปแล้วนะจากที่เราทำการ pre-quiz 6คะแนนฮะได้จากความถูกต้องความสมบูรณ์ของข้อมูลการสรุปนะการวิจารณ์ต่างๆนะ อย่างดีนะครับ เรื่อง ความสวยงาม นะฮะการจัดรูปเล่มนะการจัดย่อหน้าต่างๆนะอีก3คะแนนนะครับเอาแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญครับ lab อาจจะถูก reject ได้ lab ที่ถูก reject จะมีคะแนนได้ไม่เกิน6แต้มจาก9แต้มนะฮะแลบถูก reject เพราะอะไรไม่ทำตามข้อ1ไม่ทำตามข้อ2ฮะเป็นหลักเลยนะครับเมื่อถูก reject แล้วนะฮะจะต้องนำกรรมมาแก้ไขและส่งให้ PTA ไม่เกิน3วันหลังถูก reject ยกตัวอย่างเช่น ปกติแล้วถ้าทำแลบวันพุธนะครับ ถูก reject ก็จะต้องเป็นพฤหัสศุกร์แต่บังเอิญติดเสาร์อาทิตย์นะฮะเราก็ส่งวันจันทร์ เช่นเดียวกับวันพฤหัสเหมือนกันนะฮะถูก reject วันพฤหัสนะฮะเธอก็ติดศุกร์ เสาร์อาทิตย์นะฮะก็เอามาส่งวันจันทร์เช่นกัน ประเด็นสำคัญคือถ้าเธอไม่ทำตามนั้นคะแนนแลบจะได้ศูนย์และเธอได้ศูนย์สามรายงานติดต่อกัน อาจารย์ขออนุญาตให้พวกเราได้ F นะครับ โอเคครับ อันนั้นคือทั้งหมดของ chapter 1 นะครับ